สวัสดีค่ะ อ่ะหัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ยเพชรโอ้ยโยยแม่อันโอ้ย ไปใส่ล่ะไปใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะไปใส่ล่ะ ขามาเอาดินอยู่ใส่เนาะเนาะ โอ้ยเนาะ เปะ <laughs> อ้าอเอกอย่าเผลอเอกอย่าเผลอ หัวหน้าจร๊ยจะเดินไปไหนเนาะ มาแล้วอ้าว <laughs> เอกเอ้ยเอก แลนจนเมื่อยพุ่นละ ทำทางมานี่หรือเปล่า น่าจะแต่งทางที่ หัวหน้าต้องมาทำอะไรที่นี่แน่นอนที่นาเนี่ยหรือเปล่า น่าจะนะ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปทางไหนละอายไปทางไหน อายสิไปเฮ็ดหยังอาย ไปใส่ล่ะ โอ้ยมาขุดร่องน้ำเอา ขุดจังไรก็ได้ให้แต่มันหัน ได้ให้หกล้อ เจ๊ผึ่งก็ยังอยากกินอันนี้อยู่เลย ไปเยอะถอยมา อ้าว สบายสบาย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย อึ๊บ อือฮะ อือฮะ อ้าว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  อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว คนที่อยู่ข้างในมีป่าเยอะกับตาตุงนะคะทุกคนค่ะอ้าว งงเงนงงเงนเลยจ้า
เมื่อจะตรงนั่งอยู่ในรถแล้ว
เออ ตาตรงถึงจะไม่ได้ไม่อยู่ข้างนอกให้แกล้งใช่ไหมเอาแบบนี้ก็ได้จ้ะจัดได้ค่ะนี่ป้าด เหนือความคาดหวังคาดหมายไว้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะ
นี่แหละหัวหน้าจร๊ยอยู่ในสถานะไหนแกล้งได้หมดครับ
ใช่ จัดได้หมดค่ะทุกคนค่ะแล้วเราหารู้ไหมว่าแกจะแกล้งแบบนี้
ขอให้บอก โอ้มีทุกวิถีทางครับวิธีการแกล้งหัวหน้าจร๊ยยอมเลย
โอ้ ยอม ข้าพเจ้ายอมค่ะ โอ้ยเขาพากันเทไปเทคนละเที่ยวเราเจ๊พึ่งยังมาท่านหอดมองอยู่เดี๋ยวไปค่ะทุกคนค่ะอันเดี๋ยวสิไปเช็คเที่ยวไปเบิ้งอยู่พุ่นล่ะค่ะไปเบิ้งแง่งอยู่พุ่นอยู่แต่ก็หูอยู่ทุกคนหูหน้าที่งานของเจ้าของเดี๋ยวเจ๊พึ่งก็ออกไปเนาะค่ะเนาะพอเวลานี่ก็ได้เวลาการทำงานแล้ว ไว้ สิพยายามอัปเดตให้พี่น้องทุกคนได้เห็นเด้อค่ะว่าอันการทำงานของคุณอาจารย์เป็นแบบใดสไตล์ใดเนาะถ้าผู้ใดสงสัยหมองใดมีคำถามฝากไว้ใต้คอมเมนต์ใดเด้อจ้ะเดี๋ยวเจะพึ่งสิมาตอบอาจสิตอบซาเนี่ยก็อย่าน้อยใจอย่าอันว่ากันเด้อ เนาะ <laughs> ติดป้าย
เสร็จแล้วจะเย้ย
เอา ไปแล้วเอา
ผู้
โอ้ย
อาวุโสในทีมงาน
ไปแล้วไปแล้วเอาไปได้บ่ ไปได้ลอยใหญ่ๆสิ เอ้ยเออ
ว้า เอาติดสักรอบดิ ตายดิ โอ้ดินแข็งอยู่นะดูแข็ง
ฮะ เนียนไปได้สบายสบาย เรียบร้อย
เออ แกล้งเมียเจ้าของนี่
เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะบอย เดี๋ยวเปี้ยเลย
แกล้งเมียเจ้าของ
ไม่ได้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 
แกล้งเมียเจ้าของดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำได้ไหม
แกล้งเมียเจ้าของ เฮ้ว้าว เรียบร้อย
สุรการสุรการ
เจ๊คนนั้นช่วยแต่บอกเมียไม่ได้
สุรการ
ฆ่าเมีย เฮ้ย
คุบมันเลยคุบมันคุบมันเลยคุบมันคุบมันเอามันไว้ไว้ เชี่ยเขาคัก เดี๋ยว บอโทรหาแล้วเสาโทรหาแล้ว
ตายสิ ให้เห็นอะไรนี่เลย
ให้เห็นบ่ได้ ให้เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้
ห้ามถ่ายเนี่ยนะ
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้นี่เลย
สงกรานต์จะปิดวันไหนคะทุกคนคะทุกคนถามมาหัวหน้าจะหยุดงานยัง
ยังครับ
หยุดวันไหน
13
13ไม่ได้
น่าจะรู้อกหักแต่บอกเมียไม่ได้ <laughs> ถ้าเมียทางอ้อม
<laughs> ดีนะหนีตายเหรอไอ้เอกอะ โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
ครั้งเดียวนะ
ไปโน่น จัดไป เกลี่ย อ้าวอ้าวอ้าวสิอ้าวสิเอาสิโอ้คิดจะเป็นมิตรเหรอคิดจะเป็นมิตรกันเหรอ <laughs> เอกเอ้ย
กันละ
ไม่เหมือนอะ
ฮะ
ไม่เหมือนอะเหมือนจับมือเพื่อจะแกล้งกันต่อไป
รู้สึกยังไงเจอ สามีแกล้งด้วยตัวเอง
ไม่รักดอกถึงหยอกเฮ้ย <laughs> ถูกไหมล่ะ
นานๆจะได้เห็น นานๆ FC จะได้เห็น
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮียสามา
เพิ่งบอกว่างอนละ
เฮียสามา
จะไม่โทรหาละ
ไม่เฮียสามาไหนไหนอ่ะ
นี่
เอ้ยเฮียสามาแล้วจ้าทุกคน
โอ้
อ๋อ จัดไปค่ะทุกคนค่ะ
แก
โอ้ย หอบเหมือนกันนะเนี่ยหอบเหมือนกันนะเนี่ย
วิ่งหนี
โห
เกือบเที่ยงประมาณครึ่งวันครับ
ก็สักครึ่งวันแหละแล้วอีกครึ่งวันก็ไป
ค่อยไปวิ่ง
ข้างนอก
ของพี่ไป เบี่ยงดินมาเหรอชั่วโมงเหรอ
เฮียสามาแล้วครับ โอ้โหส่งสัญญาณมาพร้อมตีดตีดตีดมาพร้อมค่ะทุกคนค่ะโอ้โหหลายวันมากนะที่จะเพิ่งไม่ได้เจอกันกับเฮียซานี่
เมื่อวานนี้ผัวกับหมา
ไม่แต่จะเพิ่งไม่ได้เห็นแกนานแล้วหลายวันอยู่ตั้งแต่หยุด แต่หยุดตั้งแต่หยุดต้นเดือนเลย
ตีป่า ใช่ใช่ดิ
ไม่ได้เจอใช่ใช่ดิโอ้
ใช่ตีป่าเลย
มาดิมาดิครับอ่ะมาดิครับ โอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ
โอ้มันต้องจอดรถไฟก่อน เฮีย รถขาดเอารถมาใส่ดินก่อน
เออ ไปแล้วไปแล้ว
เอารถมาใส่ดินก่อน
จอดให้กัน
เอามาใส่ดินนี่ดิ เอา
โอ้ย มีการมาท้าทายนะโอ้ จะไปจอดแล้วยังกลับมาท้าทายกันอีกโอ้ยเฮียสานี่ พ่อโอ้ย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  โอ้ย
รถขาดเอาดินเอารถมาใส่ดินก่อน
มีการมาท้าทายอีกนะแม่ พอเขาจะจัดให้ทำเป็น
ฮะ
ฮะ ยัง เยอะไหม ไม่เป็นไร ก็มาเก็บงานเฉยๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
จอดไม่ได้แสดงว่าดังแล้วแต่แกจะจน
จอดไม่ได้ครับต้องยอมจนเลยครับอย่างเงี้ย
ถ้าจนก็ต้องยอมเลย
เรื่องจริงผมไปซื้อ
ร้านดีกว่าเอารถเยอะก็รถเยอะดิเราก็รถเหมือนกัน
มาเป็นที่คุ้ง
ฮะ เดี๋ยวเข้างานปากโบแล้ว ตรงนี้ก็เก็บงานหน่อยๆก่อน
เก็บงานหน่อยๆ
เก็บงานตรงนี้นิดเดียว
ทำเล่นๆเฉยๆอย่างเงี้ย
โอ้ยเป็นอันตราย
พอได้ค่าปลาทู
แต่ถ้าเรื่องเท่าแก่จนนี่กลัวจริงๆนะกลัวเท่าแก่จน <laughs> ไอ้ทำมาทำเล่นๆนะแต่กลัวเท่าแก่จนนะเฮ้ย
เก็บนี่
ใช่เก็บข้างนี้แหละค่ะ เก็บข้างนี้ก็
โอ้เจ็บท้อง
อยู่บนนี้แหละค่ะอ่ะโอเคค่ะยาสามาแล้วเจ๊พึ่งก็
เอาแล้ว
bye bye ไปพร้อมคลิปนี้พร้อมๆกับ
น้องปากกา
รถน้องใหม่นะคะก็ bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ไม่ได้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 